ทุกคนไซที่ครอบครอง เซียงโกลงคุยกีไฮกวงนกกระเรียนเจริญสุข
อ๋อ
รู้
ครับ เข้าแล้ว สองใบ
นี่เป็นนกกระเรียนแล้วก็
แปะอีเซียงทง
แปะอีเซียงทง
ไอ้เป้า
เราเซียงซือ
ครับ
ตาอี้
เจอ อันนี้เป็นวาระแรกเนาะเฮียเนาะ
ใช่
วาระแรก6 เดือน 6
หลักบัวชิวลัง ตัวอีกชื่อ
นี่ครับ มี แหล่ง
ส่ง
เด้งเหล็ก
เล่า ความ อ๋อ มีก็มีปัญหาค่ะเซียงซือที่โรงงานนะคะตอนนี้กำลังแกะบล็อกที่ปั๊มใหม่ยังแกะไม่ได้เลยค่ะพระอาจารย์ลองมาหลายครั้งแล้วถ้าบล็อกไม่แตกมีดก็หักค่ะ ขอเซียงซือเมตตาช่วยด้วยค่ะ
จะ บอก หลีโจ้ ให้ นะ รู้ ไหม ว่า นกกระเรียน นี้มี ที่มา อย่างไร การรู้ไหม
เป็น
การ
นกกระเรียนที่เสกจากวิชาของหรือตงปิงโจซือ ใน จิ๋วเตี้ยน
ในร้านเหล้า
ที่หนึ่งในร้านเหล้าที่หนึ่ง เพื่อให้
เพื่อให้เจ้าของร้านเหล้าขายดิบขายดีเพราะเขาเลี้ยงเหล้ามาตลอด
นกกระเรียน ไล่ลำให้แขกที่มาพักได้ดู ครับ
แล้ว ทำไม ถอน แล้วทำไมถอน
ทำผิดอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วเลยเอาคืนหรือว่าครบวาระแล้วสักอย่างนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครบวาระ
ครบวาระมากกว่า
ใช่แล้วก็เก็บคืนก็เป็นไม่ได้มาเป็น
ดัง นั้น คน ที่ จะ ครอบครอง นี้ ต้อง มี เหตุ แห่งบุญ
เท่านั้น
เท่านั้น และ ถ้า ครบ
ตาม
ตาม วาระ จะ หาย หรือ เสีย
ไป
หมดไปนะอาจารย์
เสียหายไป
เสียหายไป
อืม
ไม่
ไม่ค้ำฟ้า
ฟ้า นะ
อืมเป็นวาระของ
มาช่วยตามแต่กำลังบุญกำลัง
มาช่วย ยำรองบุญ
แล้วแต่แต่ละคนที่ได้ไป
วาระของแต่ละคน
อืม
<coughs> ไม่เท่ากัน
คน ที่ ได้ไป เมื่อ ครบ ตามวาระ กรรม ไว้ก็ ไม่อยู่
อืม
อืม
ของมีไว้ก็ยังใช้งานไม่ได้ เพราะว่าหมดแล้ว
หมด หมดวาระ
หมดวาระแล้ว
หมดวาสนา
แล้วอยู่ได้นานขนาดไหนครับของเซียงโก
วาระ
วาระ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ละคน
ก็แล้วแต่วาระแล้วก็แล้วแต่ผลบุญทำบุญเยอะๆ
มันสร้างบุญสร้างกุศลทานศีลภาวนา
สร้างบุญสร้างบุญเยอะๆก็จะได้อยู่เยอะนานๆปฏิบัติดี
ปฏิบัติดี
บอก ได้ว่า ดี มาก ดี ที่สุด ตาม คำ
ตามตำรา
วิวแล้วเรื่องแป้ง หุงหุง
ผมบอกไม่
หุงบ้อ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
แล้วก็ที่โรงงานที่หลีโจ้ไปปั๊มวันนั้นนะคะที่โรงงานพระผง กลับมาคนที่โรงงานก็บอกว่ากลางคืนจะเห็นนกบินจะได้ยินเสียง แล้วก็ที่โรงแกะมีปัญหาเขาบอกว่ามีเด็กได้ยินเวลาแกะบล็อกจะได้ยินเสียงนกร้อง
ธรรมดา นก นี้ มี จิต
จิต
วันนี้ก็ที่โรงงานปั๊มเหรียญนะคะที่แกะบล็อกก็ได้ตั้งเครื่องไหว้จุดธูปบอกหลีโจ้บอกนกกระเรียนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
จะ บอก หลีโจ้ ให้
ต้องให้แกะมีเลิกมีอะไรไหมคะ
มี จิต ทุกอัน
ทุกอันมีจิต
จิต อยู่ ชิ้น ส้ม
โอ้อยู่ที่ชิ้นส้ม
ใส่ทุกอัน
อืม
ใส่ทุกอันเลย
อันนี้เนี่ย
ใส่
ล็อกเก็ตใช่ไหม
มีหมดทั้งล็อกเก็ตทั้งพาผง
บดเลย
ไม่บดค่ะเป็นชิ้นเลย
มีอะไรอยู่ไหมครับจะให้ท่านเจิมเลยนะครับหรือ
เซียนซื้อมีอะไรชี้แนะอีกไหม
ดังนั้น จง ใช้ ให้ดี อย่า เสียของ ที่ เป่าเสก ไป
ทำไมไม่เขาไม่ขึ้นมาดู ดูหนังเขาไม่ได้ดู
ทีมงานที่เขาจะมาถวาย
หู
50ตัว เดี๋ยวเขามาใหม่
ไม่ให้เขามาไหว้
ไม่ใช่งานเขาใส่แต่งตัวไม่
อ๋อแต่งตัวไม่เรียบร้อยโอเค
เสียงก็เสียง เสียง
ขอเซียนโกเซียนขอเซียนโกเซียนซี
มันคือใช้เทียนนะ
เอาห่วย
โอ้โหโทษโทษ
ไม่ใช่ เข้า เผา เตา
เผา
เผา
ยานเราต้องยาน
จานเผา
เตา เตาเผา
ไม่ลง
เตาเผามานี่ปิดพัดลม ปิดพัดลมไม่ปิดไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเตา
เตานู้นเอาเตานี้เอานี้
ยกเข้ามานี่
บังกล้อง
มีอะไรลองไหม
ไว้ตรงนี้ ต้องใช้โอหรือว่าใช้อะไร
วางนี้เลย
เอาพรมเช็ดเท้าหน่อย
ผมเช็ดเท้าเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นอะไร
เปิดฝาออก
เดี๋ยวเปิดฝาเดี๋ยว
เอาไปเอากระถางดีกว่า เอาออก เอา
ไม่นะไม่
ยกขึ้นก่อน
เอาก้านธูปออกก่อนก็ได้
น้ำทูบเยอะแค่ไหนอยู่นั่นน่ะ
เยอะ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 
เทออก
กระแป๋ง
เอาถุงเทใส่ก้านธูปออกก่อน หาถุงใหญ่ๆอ่ะ
งั้นเทข้างนอกก่อนครับเทสักครู่นะครับ เดี๋ยว
วันนี้นะครับอาม่าห่อเซนโกเซนซือนะครับ มาเมตตามาไคกวงนะครับผม ผลแรกครับ ยก เอากระถางออกไหม เอากระถางออกไปเลย
ลงน้ำ
ไม่
มันใหญ่
มีอะไรครับ
มีอะไรไหมครับ องค์ก้อนสาร นะครับ
ฮะ รอ
รอก่อน ไม่มีอะไรนะครับ เฮียมีอะไรไหมครับ
ให้ ที่ จะ มา เป็น คน อยู่ ประจำ แต่ง เอง
ห้างเซียนจือเซียงซือ ฮั่นเซียนจือท่านให้อยู่ประจำแค่นี้
หู พิซซ่า นับคนอยู่ข้างบนนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือ13แผ่นให้พี่ปาด้วย
จับซาเตีย อาม่า
นับครบไหม
2
1
13รวมปลา
13นะพี่
13รวมปลา
เฮียนับพลาดแล้ว
หืม
บอกไปแล้วเฮียนับพลาดแล้ว
ใครทำภาพนัดเหรอ
12ข้างล่างไปพี่
ครบแล้ว
เท่าไหร่นะ13
13
แน่ใจ
12อยู่
เอา
ข้างบน12
13ไปแล้ว
รวมปลาเป็น13
จับซาเตีย
สวย งงจริง
เดี๋ยวซื้อแนะนำวิธีใช้ฮูนี้หน่อยครับ
ใจ
ใจเก็
ได้หมด
เรา
ใจเรา
บไว้อยู่ในใจ
ตัวติดบ้านติดรถติด
ได้หมด
หน้าบ้าน
ใช้แบบไหนก็
ก็เฮง ไปไหนก็เฮง
ใช่สาธุ
นานโข มา ก็ เลย ให้ เป็น ระลึก
สาธ
อาม่า
ุ
เซียงซือหนแรกที่เซียงซือมาวันนั้นจำได้ว่า เพิ่งขึ้นมาศาลนี้ หนแรกแล้วเซียงซือก็มา หอเซียงโกเซียงซือหนแรกคุยกีที่ศาลชั้นบนนี้ครับ
ห่าว
ใบแรกประเดิมครับ
สาธุสาธุ
หมดหรือยัง
เรียบร้อยขอพิเศษ
ปั๊ม เจ้าต่อตรง
ขอพรไหม
มาขอ จอไว้